สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ วันนี้เราไปถ่ายสารคดีที่วัดป่าอาเจียงได้มีโอกาสผ่านซุ้มเขียวเนาะวันนี้ก็พาขวัญเงินมาหาเพื่อนบัวนะคะ <laughs> มาเทียบความสูง <laughs> ก็ขวัญเงินเขาก็จะตัวเล็กตัวบางเนาะนะคะผอมบางร่างยาว ส่วนบัวก็จะหนานะคะ ตัวแน่นตัวอ้วนเนาะนะคะ มาเทียบความสูงกันนะคะ วันนี้ <laughs> พาเพื่อนมาเจอเพื่อนนะคะ พาเพื่อนมาเจอนะคะ มาเจอพี่บัวบานนะคะ นี่ <laughs> นี่ก็จกเขาอย่างเดียวเลย แต่ว่าขวัญเงินนี่แบบหิวนะคะ หิวหิวจัดหิวจัดนะคะ <laughs> กินหญ้าอย่างเดียวเลย กินกินกินจะได้เดินทางต่อนะคะ อีก3 กิโลนะคะ ถึงบ้านเรานะคะ
เพื่อนกันนะเนี่ยเพื่อนกันนะเนี่ย
<laughs> เพื่อนกัน
บัวจำเพื่อนได้ไหมลูก
<laughs>
จำเพื่อนได้ไหม
เพื่อนกันนะคะ เพื่อนกัน
สมังงาน ชูซีเหรอ
แต่ว่างาสูสีเพิ่นว่า <laughs> นี่อาโจกอาโจก
บอกขวัญให้ขวัญ
ขวัญเขาหุ่นจะเหมือนพ่อเขาเนาะนะคะ หุ่นเหมือนพ่อ
ขวัญให้ขวัญ
มาหาพี่บัวนะคะ นี่อันนี้อันนี้
บัวเนี่ยไม่ทำเพื่อนเลยมันทำควานเลย
นี่
ไม่ได้ยกชาติยกต้นขึ้นนะ ยกต้นขึ้นเลยพี่น้อง
<laughs>
ขวัญนี่นิ่งเลย
นี่นะคะ
บัวหนากว่าแน่นอน
ขวัญหิวนะคะ ขวัญหิว
พี่น้อง
<laughs> กินอย่างเดียวนะคะ กินอย่างเดียวนะคะ เอาแม่ขวัญไม่ได้ดับรถนะ นี่โอเค ไปแล้วนะคะ <laughs> นี่ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว เราก็แวะมาทักทายเนาะนะคะ ก็มีคุณแม่ใหม่นะคะ ค่ะ ก็ซื้อหญ้า
อันนี้
ซื้อ
ลูก ของยอดรักนะครับผม ยอดรักสลักใจ
น้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็ให้ทิปเด็กๆด้วยนะคะ มาพี่ใบทองก็มานะคะวันนี้
พี่ใบทองกี่ปีนะครับพี่ใบทอง
พี่ใบทอง
13 ปีครับ 13 ปีครับผม
13 ค่ะนะคะ พี่ใบ 13 ปีนะคะ
พี่ใบทอง 13 ปี
หอบหญ้าไปกินด้วยระหว่างทางนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ พี่สิงห์จะเอาหญ้าไปส่ง เราไม่ต้องมาเอานะคะ
เดี๋ยวแลนนี้ไปส่งครับเดี๋ยวแลนนี้ไปส่ง
ใช่ เดี๋ยวแหลนไปส่ง
อ๋อครับขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณคุณแม่ใหม่นะ
เขาจะไปส่งขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่ใหม่ด้วยนะคะ โอ้
ใส่ไล่แล้ว
<laughs> ไล่แล้วไล่แล้ว <laughs> อันนี้
ตอนนี้อยู่
<laughs> กินก่อนกินก่อน
ปีหน้านี่ก็แห่งานได้แล้ว
อันนี้
เห็นใส่แยงอ่ะพอดีแยง
อ
ใส่แยงไปตัวใหญ่เลย
ใช
ยู่บ้านจักตัว่นี่ตัวเดียวบ่
นะ
ไปท่องตัวเดียวบ่
ค่ะแม่นค่ะ
ที่เหลือสามท่องไปอยู่
ไปอยู่อุทัยค่ะแม่นค่ะ
สวน อยู่ไทย
ใช่นะคะ
อีกสองเชือกไปอยู่ไทยนะครับ ให้ลูกน้องเบิ้ง
ค่ะแม่นค่ะ
เอา ให้ลูกน้องดู ที่เหลืออีกสองเชือกไปอยู่ไทยธานี
เดี๋ยวค่อยเติมพลังเติมพลังก่อนกลับบ้านนะคะ <laughs>
นี่พี่บัว
เดินทางไกล
โตไปก็สีผิวก็จะประมาณใบทองนั่นแหละพี่น้อง
<laughs>
เพราะว่า
ตัวดำใช่
ดำๆพี่น้องตัวดำอัน
ใช่ เอาล่าสุดล่าสุด
นี้ถ้าเจ้าต้องนี้
ล่าสุดความเหล็กแล้วนะคะแม่แม่ดู <laughs> ดูทำดูทำดูพี่บัวทำ
โอเค
<laughs> ว้า แล้วนะทางนี้จะไล่แขกแล้วนะคะล่าสุด <laughs> เอาหญ้าเอาหญ้าเอานี่ไล่แล้วไล่แล้ว <laughs> เดี๋ยวให้แขกเติมพลังก่อนนะคะให้แขกเติมพลังก่อนนะคะ <laughs> หิวหิวนะคะหิว มาหาเพื่อนนะคะวันนี้ กินกินแล้วก็หอบกลับด้วยนะ